สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโก และสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซีย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโก ในโอกาสวันคล้ายวันขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโก ซึ่งตรงกับวันที่ 30 กรกฎาคม 2562 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีมูฮัมหมัดที่ 6 แห่งโมร็อกโก กรุงราบัต ในโอกาสวันคล้ายวันขึ้นครองราชย์ของฝ่าพระบาท หม่อมฉันมีความยินดีขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดีอย่างยิ่ง เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชน และความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของราชอาณาจักรโมร็อกโก ประเทศของเราทั้งสองมีสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดสนิทสนม บนพื้นฐานแห่งความเคารพยกย่อง และความเข้าใจอันดีต่อกันเสมอมาหม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการสนับสนุนของฝ่าพระบาท ประเทศของเราจะสามารถร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตร และความร่วมมือระหว่างประเทศให้กระชับแน่นแฟ้น เพื่อประโยชน์สุขร่วมกันต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซีย ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซีย ซึ่งตรงกับวันที่ 30 กรกฎาคม 2562 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลละเรยาตุดดิน อัลมุสตาฟาบิลละชะ อิบเนอัลมาฮุมสุลต่านฮาจีอามัดชะ อัลมุสตาอินบิลละ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียพระองค์ที่ 16 กรุงกัวลาลัมเปอร์ ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวมาเลเซีย หม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ามิตรไมตรีและความเข้าใจอันดีร่วมกันซึ่งช่วยสร้างเสริมสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองมาอย่างยาวนานจะเอื้ออำนวยให้เกิดการพัฒนาความร่วมมือกันในกิจการทุกๆด้านต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระประทุม ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ 2 ประจำปี 2562 ซึ่งมีการรายงานประจำปีของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2561 ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2561 ผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2562 รวมทั้งการรายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง และโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย ปัจจุบัน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นปฐมวัย ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 836 คน จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการการเรียนรู้ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ผลการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาคณิตศาสตร์ ได้ 100 คะแนนเต็ม จำนวน 5 คน วิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ระดับภาค ระดับเขตพื้นที่ และระดับจังหวัด ส่วนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ จากนั้นเวลา 17:51 น.สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงาน ตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทย ครั้งที่ 14 ประจำปี 2562 ที่จัดขึ้นณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีในการนี้ได้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดเส้นไหม ผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน และผลิตภัณฑ์หม่อนไหมระดับประเทศ ประจำปี 2562 รวมถึงผู้ชนะการประกวดผ้าไหมอาเซียน และผลงานทายาทหม่อนไหม สำหรับงานครั้งนี้ กรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้น ระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคม ถึงวันที่ 4 สิงหาคม 2562 ภายใต้แนวคิด ไหมไทยมรดกของแผ่นดิน เพื่อเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีต่อกิจการหม่อนไหมของไทยทำให้ผ้าไหมไทยเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล อีกทั้งเพื่อเผยแพร่สัญลักษณ์ตรานกยูงพระราชทาน ที่ได้พระราชทานไว้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผ้าไหมไทย และยังเป็นการอนุรักษ์ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และเอกลักษณ์ไหมไทย ให้คงอยู่คู่ประเทศต่อไป โดยภายในงานมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงส่งเสริมอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การทอผ้าไหม ให้เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่ราษฎร นอกเหนือจากอาชีพเกษตรกรรม นิทรรศการสัญลักษณ์ตรานกยูงพระราชทาน ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานไว้ ประกอบด้วย ตรานกยูงพระราชทานสีทอง สีเงิน สีน้ำเงิน และสีเขียว ตลอดจนการสาธิตกระบวนการผลิตผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน การแสดงผลงานที่ชนะเลิศการประกวดเส้นไหม ผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน และผลิตภัณฑ์หม่อนไหม ประจำปี 2562 นิทรรศการทายาทหม่อนไหม รวมถึงการจัดแสดงผ้ากลุ่มชาติพันธุ์ ผ้าโบราณราชสำนัก ผ้าทอมัดหมี่ภูไทย ผ้าแพรวา อีกทั้งผลงานวิจัยด้านหม่อนไหม นอกจากจะมีนิทรรศการให้ความรู้ต่างๆแล้ว ยังมีการแสดงและกิจกรรมสาธิตที่น่าสนใจ เช่น การสาธิตการนุ่งผ้าไทย การแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไหมจากต่างประเทศ การแสดงผ้าตรานกยูงสี่สี รวมทั้งการออกร้านการจำหน่ายผ้าไหม และผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพกว่า 200 ร้านค้า
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:49 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จพร้อมพระสหายไปยังกรมอู่ทหารเรือเขตบางกอกน้อยทอดพระเนตรเรือพระราชพิธีประกอบด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 และเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชซึ่งเป็นเรือในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคที่กองทัพเรือได้ทำการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเบื้องปลายการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2562 ณ วัดอรุณราชวราราม ซึ่งกำหนดให้มีขึ้นในวันที่ 24 ตุลาคม 2562 ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการพายเรือพระที่นั่งและการเหเรือ โดยใช้กำลังพลประจำเรือและฝีพายรวม 166 นาย แสดงในท่านกบิน ซึ่งใช้สำหรับเรือพระที่นั่งเท่านั้น สำหรับการเหเรือ นาวาเอกณัฐวัฒน์อารามเกลือ รองผู้อำนวยการกองเรือเล็ก กรมการขนส่งทหารเรือ เป็นผู้เหเรือ เพื่อกำหนดจังหวะแก่ฝีพาย โดยใช้กาบเหเรือบทพระนิพนธ์ในเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์หรือเจ้าฟ้ากุ้ง ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ที่บรรยายถึงความงดงามของเรือแต่ละลำ จากนั้นทอดพระเนตรเรือรูปสัตว์ในขบวนพระยุหายาตราทางชลมารคแล้วทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรเรือต่างๆในสังกัดของกองเรือลำน้ำกองเรือยุทธการอาทิเรือเร็วตรวจการลำน้ำและเรือจู่โจมทางลำน้ำซึ่งใช้ในการตรวจลาดตระเวนในแม่น้ำเจ้าพระยาและลำน้ำโขง เวลา 14:51 นาทีเสด็จพร้อมด้วยพระสหายไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก่อนจะเสด็จเข้าสู่พระวิหารทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธประทีปวโรไทยประธานพระวิหารพระอัฐิพระพุทธรูปประจำพระชนมวารและพระรูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์อดีตสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์จากนั้นทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลจบแล้วทรงกล่าวคำถวายเครื่องสังฆทานทรงประเคนผ้าไตรทรงหลั่งทักษิโณทกสมเด็จพระสังฆราชถวายอนุโมทนาแล้วทรงสนทนาธรรม สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงสมพระทัยในการบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมกับพระเถระอยู่เป็นนิจโดยขณะที่ทรงศึกษาในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีจะเสด็จไปทรงสนทนาธรรมณวัดป่ามุตโตไทยอยู่เสมอและเมื่อเสด็จกลับประเทศไทยจะทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมตามพระอัธยาศัย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วันนี้เวลา 18:41 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษณพระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ทั้งนี้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญคนหนึ่งของไทย โดยนับเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่า เป็นแบบอย่างของความซื่อสัตย์สุจริต มีความอ่อนน้อมถ่อมตนและความพอเพียง รวมทั้งมีบทบาทสำคัญในการช่วยรักษาวัฒนธรรม ด้านการแต่งกายด้วยชุดพระราชทาน ที่เป็นเอกลักษณ์ในความเป็นไทย ตลอดจนเป็นแบบอย่างทางทหารที่ดี ที่มีความจงรักภักดีอย่างสูงสุด ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตลอดช่วงชีวิตที่ดำรงอยู่ ซึ่งนับเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชนรุ่นหลัง
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องนอนเครื่องครัวไปมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่เขตคลองเตย วันนี้ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตคลองเตย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องนอนเครื่องครัวไปมอบแก่ประชาชนในชุมชนภูมิจิตเขตคลองเตยที่ประสบอัคคีภัยเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วยทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอัคคีภัยซึ่งเกิดเหตุขึ้นเมื่อเวลา 13:22 น.ของวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน 9 หลังคาเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อน 19 ครอบครัวโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับประชาชนที่ประสบอัคคีภัยให้ได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำรงชีวิตซึ่งต่างปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในการนี้องคมนตรีได้ไปดูบริเวณที่เกิดเหตุอัคคีภัยพร้อมกับพูดคุยให้กำลังใจกับประชาชนที่บ้านเรือนเสียหายจากอัคคีภัยซึ่งสำนักงานเขตคลองเตยได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในเบื้องต้นแล้ว
องคมนตรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการตามพระราชประสงค์ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรี วันนี้ที่ห้องประชุมอาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการตามพระราชประสงค์หมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าเต็งป่าละอูหุบกระพงดอนขุนห้วยหนองพลับกลัดหลวงในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรีโดยมีการรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ 1 ประจำปี 2559 ซึ่งจัดประชุมเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2559 การแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการโครงการรวมทั้งการรายงานผลการดำเนินงานโครงการในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรีที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานต่างๆ อาทิผลการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าเต็งป่าละอูโครงการจัดการที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี การรายงานผลโครงการจัดสรรที่ดินตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วย โครงการพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หนองพลับกลัดหลวง ตลอดจนการพิจารณาโครงสร้างคณะกรรมการบริหารโครงการตามพระราชประสงค์ การกำหนดหน่วยงานรับผิดชอบดูแลพื้นที่ดอนขุนห้วยในโครงการจัดสรรที่ดินตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยจังหวัดเพชรบุรี
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีผู้บริหารและคณาจารย์โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยมคณะกรรมการมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ผู้เข้าอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงรุ่นที่ 10 คณะกรรมการสมาคมสตรีไทยแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ข้าราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมพระวรราชาธินัดดามาสคณะกรรมการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการและผู้บริหารมูลนิธิป่อเต็กตึงนำแจกันดอกไม้และพวงมาลัยไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วตลอดจนประชาชนที่ไปร่วมลงนามถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นอกจากนี้คณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถพร้อมลงนามถวายพระพรให้มีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันอาทิคณะกรรมการมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ผู้เข้าอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงรุ่นที่ 10คณะกรรมการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่นอกจากจะทรงปฏิบัติพระกรณียกิจส่วนพระองค์แล้วยังได้เสด็จแทนพระองค์เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระในการสร้างความอยู่ดีกินดีให้แก่ประชาชนทุกหมู่เหล่าซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะค่ำนี้คุณวีดินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันศศิชารัตนถาวรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ